หนุ่มคนนี้ครับโทมัสแมทธิวครอกซึ่งเป็นผู้ที่ซุ่มนะซุ่มโดนัลด์ทรัมป์จะเก็บนะไปปีนอยู่บนหลังคาโรงงานทำกระจกนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีการไปพูดคุยกับเขาได้แล้วเพราะว่า โดน shutdown เป็นที่เรียบร้อยจากเหตุการณ์นะครับสำคัญมากที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยโดนชายคนนี้แหละอายุเพียง20ปีเท่านั้นเองอ่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องไปค้นบ้านกันแล้วว่าสาเหตุหรืออะไรยังไงมันเกิดจากอะไรยังไงนะ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยดราม่าเต็มสหรัฐอเมริกาเลยครับเพราะว่าทางทีมที่เขาอารักขาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเห็นก่อนนะแต่ว่า ไม่ระงับเหตุอย่างทันท่วงทีจนเป็นที่มาว่าอีลอน มัสก์นะครับ CEO ของเทสลาเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ย ลาออกไปเลยผอ.ป้องกันอะไรไม่ได้เลยไม่เลิศทำให้เป็นเกิดเหตุนะ ทำไมเห็นตาโทมัสเนี่ยซุ่มอยู่ทำไมไม่ระงับเหตุก่อนที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเขาจะมีการแถลงอะไรกันยังไงแต่แน่นอนว่าไปตามค้นบ้านตามค้นเอกสารอะไรต่างๆแน่นอนของคุณโทมัสเนี่ยแหละ